สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ วันนี้ลูกค้าจะเห็นว่าเอ้ยร้านไลออนคาร์ไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเราย้ายแล้วนะคะ ลูกค้าย้ายมาที่ใหม่ใหญ่กว่าเดิมนั่นเองนะคะ มาอยู่ตรงบางบัวทอง หรือติดกับโลตัสบางกรวยไซน้อยนั่นเองนะคะ ลูกค้ามาหาง่ายมากๆ การบอกเลยว่าพอพื้นที่ที่การจะต้อนรับลูกค้านี่เลย แพนกล้องไปเลยใหญ่มากๆ ลูกค้า การบอกเลยว่ามีรถให้ลูกค้าเลือกเยอะแน่นอนนะคะ และสำหรับวันนี้การจะมารีวิวคันนี้เลยต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น rare item แล้วนะคะ และเป็นรถที่ลูกค้าจับต้องได้ด้วยราคาสบายกระเป๋านั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V นะคะ ขับ สี่ ตัวท็อปสุด เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ และคันนี้นะคะ การบอกเลยว่าสภาพสวยมากๆ เพราะว่าเป็นรถ turn มา ราคาแบ่งปันราคาดีมากๆ เพราะวันนี้การจะตั้งขายเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับสภาพการบอกเลยนะคะว่าถึงแม้รถคันนี้จะเป็นปี สองพันห้า หรือว่าปี ศูนย์ห้า แต่สภาพภายในภายนอกกริบมากๆ เดี๋ยวการจะพามาดูเลยนะคะว่าภายในภายนอกห้องเครื่องคันนี้จะสวยขนาดไหน เพราะว่าการเชื่อว่าลูกค้าทั้งในเมืองแล้วก็ต่างจังหวัดกำลังหารุ่นนี้กันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ และคันนี้นะคะ ลูกค้าจะซื้อสดก็ไม่บวกแวตจะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะคะ และเดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยจะสวยถูกใจลูกค้าหรือเปล่าการต้องบอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่แบบ rare item แล้วนะคะ หายากราคาดี แล้วก็สมรรถนะไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ารุ่นนี้หาใช้กันเยอะจริงๆนะคะอ่ะเข้ามาเลยนี่โลโก้นะคะบ่งบอกเลยนั่นก็คือโตโยต้านั่นเองนะคะ และรุ่นนี้นะคะอย่างที่การบอกจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เขาจะมีจมูกตรงนี้ด้วยนะคะ สีนี้นะคะจะเป็นสีบรอนซ์ทองนั่นเองหรือที่เราเรียกกันก็คือเหมือนกับว่า แต่ก่อนเนี่ย Fortuner เขาจะมีถ้าเป็นสีบรอนซ์จะเป็นแค่สีนี้เท่านั้นนะคะ สีสวยหรูหราในส่วนของเล่มทะเบียนนะคะ เขาก็จะตีเป็นว่าสีเทานั่นเองนะคะ และนี่ได้ชุดแต่งรอบคันด้วยนะคะสำหรับคันนี้และตัวแม็กจะเป็นแม็กเดิมนะคะ ยางฮันคุกนั่นเอง และความสวยของสีการให้ไปเลยแบบโห แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคันนี้นะคะ ถ้าวัดจากปีสีสวยมากๆนะคะ อยากจะให้ลูกค้าเข้ามาดูเลย เพราะว่ามันครบจริงๆ แล้วก็จะมีโครเมียมมือจับนั่นเองนะคะ ครบมากๆใช้อย่างเดียวเลย แล้วจะมีที่ครอบโครเมียมก็คือครอบไฟท้ายนั่นเองนะคะ และข้างหลังเปิดง่ายมากลูกค้านะคะ นี่นะคะเปิดง่ายใช้งานง่ายและเดี๋ยวการจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะสำหรับอันนี้คือฝากระโปรงหลังนะคะ สภาพคือใหม่มากนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะคะ และสำหรับภายในจะเป็นภายในสีเบจหรือสีครีมนั่นเองนะคะ สภาพใหม่มากๆ และจะได้พรมเข้ารูปรอบคันการบอกเลยว่าสภาพคือ ของใหม่แน่นอน เพราะว่าการเพิ่งสั่งตัดใส่เข้าไปเลย จะทำให้รถดูสวยและก็หรูหราขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวการจะพาไปดูภายในต้องพูดคำเดียวเลยว่าภายในสภาพใหม่มากๆ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคือภายในที่การบอกต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ สภาพใหม่มากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวการจะสตาร์ทให้ฟังนะคะ โหเครื่องแน่นมาก คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่การต้องบอกลูกค้าเลยนั่นก็คือตัวเบาะเบาะนะคะ ลูกค้าจะเห็นเลยว่าสภาพมันใหม่มากๆ การต้องขอพูดอย่างหนึ่งว่าคันนี้นะคะ การทำเบาะให้ใหม่นะคะ ก็คือทำการหุ้มหนังให้ใหม่ เพราะด้วยตัวหนังเดิมนะคะ ด้วยปี สองพันห้า นะคะ มันหมดสภาพไปแล้วนะคะ การก็ทำการหุ้มให้ใหม่ อันนี้เป็นของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สภาพสวยมากนะคะ ยังไม่มีการใช้งานลูกค้าจะเห็นเลยว่าสภาพเบาะคือใหม่กิ๊บเลยแล้วหนังดีมากๆนะคะ และจะได้พรมเข้ารูปอย่างที่การบอกรอบคันนั่นเอง และตัวของประตูนี่การไล่มาเลยอย่างที่การบอกคันนี้คือสภาพสวยมากตัวคอนโซลเองนะคะริ้วรอยอะไรคือน้อยมากๆนะคะ และนี่คันนี้นะคะจะติดตั้งหน้าจอมาด้วยนะคะ สามารถดูหนังฟังเพลงใส่แผ่นอะไรได้เลยนะคะ แล้วแอร์นี่การเปิดแอร์ให้ดูเลยแอร์นะคะ จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ แล้วก็เย็นฉ่ำมากๆนะคะนี่แล้วเกียร์อย่างที่การบอกคันนี้นะคะ จะเป็นตัวท็อปสุดและเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ แล้วขับสี่ลูกค้าสามารถที่จะใส่ขับสี่เองได้เลยนะคะ เวลาที่เราไปเที่ยวทางลาดชันนะคะ ขึ้นเหนือลงใต้สามารถใส่ขับสี่อันนี้ได้เลย แล้วเบรกมือจะเป็นเบรกมือธรรมดาอยู่ตรงนี้ และเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันเลยดีกว่านะคะ คันนี้อย่างที่การบอกนะคะ ภายในโหมันน่าใช้มากนะคะ สภาพอะไรคือค่อนข้างที่จะใหม่ และเบาะนะคะ อย่างที่การบอกการทำหุ้มหนังให้ใหม่ มันจะทำให้ภายในดูกริบมากๆนะคะ ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ และเวลาที่เราจะเข้าแถวที่สามนะคะ ง่ายมากนี่พับไปแบบนี้ก็ได้ หรือจะ ยกไปเลยก็ได้นะคะนี่ง่ายมากเลยลูกค้านะคะและนี่การให้ดูแถวสุดท้ายเลยโหแบบสวยจริงคันนี้นะคะการถึงได้บอกว่าถ้าเทียบกับปีเดียวกันการบอกเลยว่าคันนี้คือสภาพน่าใช้มากๆนะคะด้วยตัวภายในที่ค่อนข้างที่จะใหม่นะเจ้าของเดิมดูแลมาค่อนข้างดีนะคะแล้วเวลาขึ้นก็ง่ายนี่นะคะรุ่นนี้นั่งสบายนะคะการบอกเลยนะคะว่าลูกค้าที่หารุ่นนี้อยู่นะคะต้องไวเลยเพราะว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะด้วยสภาพแบบนี้ราคาดีๆแบบนี้นะคะแล้วภายในภายนอกห้องเครื่องอะไรคือยังค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะคะและเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะลูกค้าต่างจังหวัดจะได้เห็นเลยว่าเอ้ยภายในภายนอกห้องเครื่องเป็นยังไงไปดูกันค่ะนี่นะคะคือห้องเครื่องนะคะนี่การไล่ให้ดูเลยนะคะนี่ตะเข็บเดิมๆนะคะที่กันความร้อนของเดิมแล้วนะคะนี่ไล่มาเลยอย่างที่การบอกมาตั้งแต่ต้นคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเครื่องเดิมไม่มีเปลี่ยนเครื่องของโตโยต้านั่นเองนี่เป็น ดี โฟร์ ดี แล้วตัวเพจนะคะยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีการแกะไม่มีการแงะนะคะตัวเพจจะบอกเลขตัวถังบอกอะไรคือครบเลยนะคะสำหรับคันนี้แล้วรุ่นนี้นะคะการบอกเลยเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะแรงนะคะขับขี่สนุกแน่นอนนะคะแล้วเวลาปิดก็ง่ายนี่แค่นี้เองนะคะใช้งานง่ายมากนะคะ นี่แค่นี้เองนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะการพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องนะคะต้องบอกเลยว่าสวยถูกใจลูกค้าแน่นอนนะคะและสำหรับราคาอย่างที่การบอกคันนี้นะคะราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นไม่พอค่ะการให้ราคาพิเศษแล้วยังจะมีของแถมสุดพิเศษขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะร้านเราไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอนและการยังจะฟรีถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ก่อนลูกค้าออกหนึ่งครั้งด้วยนะคะโอ้โหของแถมจัดเต็มแน่นอนและสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็พิเศษไม่แพ้กันเพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะผ่อนสบายเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเท่านั้นสูงสุดเอาไปเลยค่ะสี่ปีดอกเบี้ยก็ถูกลูกค้าสนใจจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์โทรเข้ามาคุยกับเราได้เลยนะคะและสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะง่ายมากๆเพียงแค่ inbox เข้ามาหาการไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาหาการก็ได้นะคะเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางหรือลูกค้าบอกคุณการอยากจะเข้ามาดูคันนี้ที่ร้านง่ายมากๆนะคะเพียงแค่ search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองภาษาไทยนะคะการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะร้านการนะคะจะย้ายมาอยู่ตรงเส้นบางบัวทองนะคะติดกับโลตัสบางกรวยไซน้อยการพูดเลยนะคะว่าหาง่ายมากๆอยู่ในตลาดนานาคาเซ็นเตอร์นั่นเองนะคะ และร้านนะคะจะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นลูกค้าเข้ามาได้ทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ เราขายกันทุกวันนะคะ ลูกค้าสนใจเข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าต่างจังหวัดหรือลูกค้าในกรุงเทพนะคะ เหนือใต้ออกตกหรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ซื้อรถของเราได้ทุกจังหวัดนะคะ แล้วนะคะก่อนที่การจะส่งรถการจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อบอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้การรีวิวรถคันนี้เรียบร้อยแล้วรบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ